สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชา พระกรุ และพระที่มีพุทธคุณทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมดร.สวาท สุทธิอาคาร ก็ถือว่าเป็นผู้ที่นิยมพระเครื่องพระบูชา นะครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้นให้ความสนใจ เรื่องพระเครื่องพระบูชามานานแล้ว ตั้งแต่พ.ศ. 2530 กว่าๆก็ได้สะสมพระเครื่องพระบูชาไว้จำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควร เหตุที่มารีวิว เรื่องของพระเครื่องในวันนี้ เนื่องจากว่า ผมมีความตั้งใจที่จะ ทำห้องแสดง พระเครื่องพระบูชาที่บ้าน มันมีห้องอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพนะฮะ ครับสำหรับประวัติความเป็นมา ของพระว่านหน้าทองหน้าเงินหน้าทองดอกบวบนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนว่า ตามประวัตินั้นนะครับ ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมา ที่ มีการสร้างพระเนี่ย ตามตำนานใน ลานเงินนะครับในลานเงิน ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ได้ ไปพบที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็ได้ทราบว่า ในใบลานเงินได้พูดถึงประวัติการสร้าง พระชุดดังกล่าว คือ ความสำคัญก็คือว่า มีฤาษี11 ตน เป็นใหญ่3 ตน คือฤาษีพิลาไลย ฤาษีตางัวและฤาษีตาไฟ จะทำการสร้างพระเพื่อที่จะถวายพระธรรมาโศกราช ซึ่งเป็น กษัตริย์อยู่ที่นครชุมในสมัยนั้น โดยได้นำเอา แร่ ที่มีพุทธคุณต่างๆมาผสมกันได้สัดส่วนสร้างออกมาเป็นพระ สีเขียวมันวาวเรียกว่าเมฆพัด ส่วน เนื้อว่านนั้นได้เอา ว่าน 1,000 ชนิด ฤาษีทั้ง3 ตน ได้นำ เกสร ดอกไม้ นะครับซึ่งเป็นเกสรที่ เรียกว่าเป็นเกสรวิเศษ แล้วก็ว่าน ที่มีพุทธคุณ มาอย่างละ 1,000 ชนิด แล้ว เทวดาได้มาตำให้ละเอียดมาปั้นขึ้นเป็นรูปแล้วก็ไป เป็นกฎเป็นพิมพ์พระออกมา สำหรับพระ ว่านหน้าทองนั้นนะครับ ก็มีอยู่หลายพิมพ์ ดังจะเห็นดังต่อไปนี้นะครับอันนี้ เป็นองค์ใหญ่องค์ใหญ่หน่อยนะครับอันนี้เป็นพระปางลีลาอยู่ในซุ้มประตูเป็นพระปางลีลาแต่ว่าองค์ใหญ่ขึ้นมานะครับส่วนองค์ต่อมานี่ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็น นางอัปสรา ร่ายรำถวายเทพ น่าจะเป็นพระอิศวรนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ทองแท้ทั้งหมดนะครับเป็นแผ่นทองทั้งหมดอันนี้เป็น หน้าเงินนะเป็นหน้าเงิน ส่วนองค์ขนาดย่อมลงมานะครับอันนี้ องค์ขนาดย่อมลงมาอันนี้จะเป็น พระหูยาน มีอยู่ด้วยกัน3องค์อยู่ในองค์พระ บ้านองค์นี้นะครับ3องค์นอกจากนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นพระร่วงอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งเป็นพิมพ์ที่แปลกมากเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นปางประธานพร นะฮะดูลักษณะแล้วเนี่ยนะฮะแต่เป็นพระร่วงนะฮะ อันนี้ก็ เป็น พระชินราชเป็นพิมพ์ชินราชนะครับชินราช อันนี้เป็นปาง ลีลานะเป็นปางลีลา แล้วก็มี ยอดขุนพล อันนี้ก็จะเป็น พระร่วงนะครับเป็นหน้าทองคำแท้เช่นเดียวกัน นะแล้วก็มี ปางลีลาฝักดาบ ปางลีลาฝักดาบ ส่วนเนื้อเงิน ก็อยากจะโชว์เนื้อเงินด้วย อันนี้เป็นพระปางลีลาเนื้อเงินอันนี้พิมพ์เชียงแสนนะครับพิมพ์เชียงแสน อันนี้ เป็นพิมพ์เปิดโลก พิมพ์เปิดโลกนะครับ ส่วนองค์นี้ผมใส่ตลับไว้ เป็นพระพิมพ์ขุนแผนพิมพ์มาตรฐานเลยนะครับเป็นหน้าเงินหน้าเงินแท้หน้าเงินบริสุทธิ์นะครับ นอกจากนั้นก็มีหลายองค์นะฮะพิมพ์ขุนแผนเนี่ยขุนแผนหลายองค์ สององค์นี้ เป็นพระหูยาน กับพระเทิดขนนก อันนี้ก็เป็น เนื้อว่านและก็เป็นทองดอกบวบนะครับเป็นทองดอกบวบ ยกตัวอย่างนะครับผมเอาใส่ สร้อยไว้นี่นะครับ จะมีเป็นพิมพ์ขุนแผนนะฮะ และมีซุ้มกอนะครับเป็นพิมพ์ซุ้มกอสวยฮะอันนี้ก็คือชินราช อันนี้ พิมพ์พระนางพญา แล้วก็มีปางลีลานี่จะองค์เล็กนิดหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับที่มีมากๆขณะนี้ที่มีมากๆอยู่ก็จะมี ชินราช ใบเสมา มีอยู่หลายองค์นะครับ มีอยู่หลายองค์ชินราชใบเสมา ฮะชินราชใบเสมา ก็มี ซุ้มกอ ฮะซุ้มกอ ผงสุพรรณ ฮะผงสุพรรณ นางพญาพิมพ์เขาตรง พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่ เรียกว่า ผู้คนนิยมมากพอสมควรพิมพ์หนึ่งแล้วก็ผมมีอยู่หลายองค์นะครับแต่ว่าเอามาโชว์องค์เดียว นอกนั้น ไซส์ขนาดนี้เหมาะสำหรับกำลังเหมาะที่จะขึ้นคอนะครับก็เป็นพระร่วงเป็นพระร่วงนะฮะ เป็นพระร่วง อันนี้ ลีลาฝักดาบ ลีลาฝักดาบ ส่วนองค์นี้ เป็นลีลาฝักดาบข้างเม็ดนะจะเห็นว่า พิเศษขึ้นมา จากองค์นี้ องค์นี้เรียบๆไม่มีอะไรใช่ไหมครับครับสำหรับองค์นี้ เป็นปางลีลา ด้านข้างนี้นะครับจะเป็นเม็ดไข่ปลาสวยงามนะครับเป็นพิมพ์พิเศษขึ้นมาอีกพิมพ์หนึ่ง นอกจากนั้นนะครับก็มี เชียงแสนครับ เป็นพระพิมพ์เชียงแสน ก็มี และยังมีอีกหลายๆพิมพ์เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับเอายังไงก็เอามาไม่หมดมันค่อนข้างเยอะอยู่อันนี้ก็เป็น พระร่วงแต่ว่าเป็นหน้าเงินนะฮะเป็นพระร่วงเป็นหน้าเงินอันนี้องค์ก็กำลังพอดีฮะเป็นพระร่วงเป็นพระร่วงหลังลางปืน หลังลางปืนนะครับมีทั้งองค์ ขนาดนี้องค์เล็กและก็องค์ใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็นำมารีวิวให้ เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะครับอันนี้ก็เป็น ยอดขุนพลผมใส่ตลับไว้ เป็น ทีลาเม็ดขนุนสวยงามครับ ชินราชครับ ชินราช นะฮะ พระหูยานครับพระหูยานนี่องค์นี้ใช้อยู่นะครับครับทีนี้เรามาศึกษาเรื่องพระว่านหน้าทององค์ใหญ่ ตอนแรกก็ได้ บอกไปแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นพิมพ์ นางอัปสราร่ายรำบูชาเทพนะฮะ อันนี้ก็เป็น พระปางลีลา ก็อยากจะ บอกกล่าวกับ FC ของเรานะครับว่า นี่เป็นทองคำแท้จากการพิสูจน์มาแล้ว ที่ผมรีวิวทุกองค์นะครับที่ว่าเป็นพระที่ขึ้นจาก กรุ จังหวัดสุโขทัยนะครับที่อำเภอศรีสัชนาลัยไม่ว่าจะเป็นกรุเขาพนมเพลิง ไม่ว่าจะเป็นกรุ ที่มีอยู่ทั่วไปในจังหวัดสุโขทัย นะครับ เป็นพระกรุทั้งนั้นเลยนะครับทั้งจังหวัด กำแพงเพชรด้วยโดยเฉพาะอยู่ใน เมืองนครชุม เมืองนครชุมนี้จริงๆแล้วในสมัยโบราณนี้ก็ จะมีพระบรมมหาราชวัง เป็นพระที่ ฤาษีสร้างเพื่อถวายกับกษัตริย์นะครับ ในสมัยโบราณนั้นในอดีตนั้น คนธรรมดาหรือพี่น้องประชาชนทั่วไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้ทองคำเป็นเครื่องประดับ จะใช้ได้เฉพาะ พระมหากษัตริย์และขุนนางผู้ใหญ่เท่านั้น นะครับ ทองคำที่ มีอยู่ในสมัยโบราณนั้นมันก็เยอะพอสมควรมีเพลงนะครับที่ยืนยันว่าในสมัยอดีตนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ทองคำนะครับนอกจากกษัตริย์และขุนนางผู้ใหญ่ก็คือ เพลงที่ ร้องกันว่าจันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั่งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดูจะเห็นได้ว่าเครื่องประดับที่มูลค่าสูงสุดของ คนธรรมดาหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปในยุคนั้นได้ใช้ก็คือทองแดงนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับชัดๆเลยนะครับว่า ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ เป็นว่านฮะบางองค์ก็จะมีว่านหนากว่านี้ตรงนี้อาจจะติดน้อยหน่อยนะครับมีว่านยังเหลือน้อยหน่อยแต่อย่างองค์นี้ก็จะหนาขึ้นมาอีกนะฮะ หลังเป็น ร่องนะ เป็นร่องฮะถ้าเรามาพูดถึงพิมพ์ก็คือว่าพิมพ์นี้คือรางปืน เป็นเรียกว่ารางปืนอันนี้เป็นทองคำแท้นะครับเป็นแผ่นหนาหนาด้วยนะครับฉะนั้นเรามาดูทางนี้ต่อนะครับมาดูทางพระบูชาบ้างนะครับพระบูชาองค์ใหญ่นี้นะครับก็เป็นพระบูชาที่มีอายุการสร้างมานานแล้วนะครับดูจากลักษณะผิวพรรณเนื้อสำริดเนี่ยเป็นสำริดนี่เป็นสนิมเขียวหรือสนิมหยกนะครับนอกนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นพระ เนื้อสำริด องค์นี้เป็นพระเทิดขนนก เก่ามากเลยนะครับองค์นี้เก่ามากเป็นพระเทิดขนนกนะครับก็เอามารีวิวให้ชมนอกครับสำหรับพระองค์นี้เป็นพระเทิดขนนกนะครับเป็นพระเทิดขนนกเนื้อสำริดเก่ามากนะครับดูจาก ใต้ฐานเนี่ยดินที่อุดอยู่ใต้ฐานนี้นี่แข็งกลายเป็นหินไปแล้วนะครับแล้วก็ดูฐานขององค์พระนี่นะครับไม่มีรอยตะไบแสดงว่าในสมัยโบราณ นั้นเนี่ยยังไม่มีการใช้ตะไบนะครับก็นี่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นพระเก่าที่ดูสง่างามสวยงามมากสภาพเดิมๆนะครับจริงๆแล้ว ไม่ได้ซื้อหามาสำหรับองค์นี้ ตอนขึ้นบ้านใหม่นะครับก็มี ท่านพระครูท่านหนึ่งก็แล้วกันไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่านนำมาด้วยเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับการขึ้นบ้านใหม่ของผมในปีนั้นนะครับนอกจากนั้นนะครับ ในไหนี้ก็หลายท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับพวกไหต่างๆพวกนี้จะมีทรายโบราณบรรจุข้างในแล้วก็มีพระ เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ไม่ได้เปิดนะฮะเอาไว้ประดับเอาเป็นเครื่องประดับไว้บูชานะครับอันนี้ก็คือ สิ่งของโบราณที่นำมารีวิว ครับสำหรับไหบรรจุพระโบราณไหนี้นะครับดูจากด้าน ฝาไหนี้นะครับก็จะมีเป็นรูปของพระผงสุพรรณ มีอยู่จำนวนมากเลยนะครับอาจจะมีพระพิมพ์อื่นปะปนอยู่ด้วยนะครับ พระผงสุพรรณนอกนั้นนะครับองค์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวขอจับให้ชมอย่างนี้เอาเป็นตัวอย่างอีกไหหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะครับข้างในเป็นซุ้มกอวันดีคืนดีที่ โอกาสดีมาบอกนะครับก็อาจจะเอามาเปิดนะฮะแล้วก็มอบให้ FC บางท่านที่มีความสนใจนะครับเราจะมอบให้อาจจะให้เป็นของที่ระลึกนะครับในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดครับ อยากทราบไหมครับว่าทำไมคนโบราณจึงเก็บพระไว้ในไหแบบนี้ ไหเป็นไหที่มีอายุมากแล้วนะครับเป็นไหดินเนี่ยไหดินนะครับแต่ว่าแข็งกลายเป็นหินเพราะว่า วิธีการเก็บพระนั้นนะครับเพื่อให้พระเนี่ยไม่ชำรุดเสียหาย อยู่คงทนก็จะเก็บไว้ในไหแบบนี้นะครับซีลให้เรียบร้อยนะครับก็ซีลให้เรียบร้อยและข้างในก็จะมีทรายพุทธคุณผงพุทธคุณนะครับที่อยู่ข้างในนะครับเวลา จับเดินไปเดินมาอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะไม่กระแทกกับไหนะครับก็จะมีทรายเป็นผงพุทธคุณอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการเก็บพระของคนโบราณนะครับ ครับในเรื่องของพระว่านหน้าทองตามที่รีวิวให้ FC ได้ รับทราบไปแล้วนั้นนะครับ ก็จะเป็นพระที่ประดิษฐานด้วยมนต์คาถา มีคุณดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งเขาบอกว่าแม้จะมีอันตรายทั้งปวงสักปานใดนะครับให้นิมนต์พระใส่ศีรษะอันตรายทั้งปวงก็จะหายไปสิ้น สองถ้าทำการสงครามให้เอาพระใส่น้ำหอมแล้วใส่ผม จะไม่ต้องศาสตราวุธนะฮะ ประการที่สามถ้าใครมาตุพราหมณ์หรือสตรี เอาพระสงฆ์น้ำหอมใบพลูทาตัว สี่ถ้าจะเจรจาให้สง่างามคนเกรงกลัว เอาพระใส่น้ำหอมเสกด้วยพระพุทธคุณ ห้าถ้าค้าขายหรือเดินทางเอาพระใส่น้ำหอมเสกด้วยพระพุทธคุณ หกถ้าเป็นความกัน ให้เอาพระลงน้ำหอมเสกด้วยพระพุทธคุณนะครับอันนี้ก็จะทำให้ แล้วก็เอาไป ก็เรียกว่าเอาน้ำมนต์เนี่ยไป เอาได้11เส้นมาชุบน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ไปทำเป็นเทียนนะครับถวายพระอันนี้ก็เวลาเป็นความกันก็จะทำให้ <laughs> ชนะคดีอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องพุทธคุณ อันนี้ก็ รีวิวให้ FC ที่สนใจจะ เช่าบูชาเอาไป เขาเรียกว่าอะไรสะสมนะครับเพื่อเป็นพุทธคุณได้รับทราบส่วนในวันข้างหน้า นะครับโอกาสหน้าก็จะมารีวิวพระเครื่องอื่นๆนะครับที่มีอยู่ในครอบครองให้ FC ได้ทราบต่อไปครับ